น้องดีไซน์น้องดีไซน์แม่เขากำลังต่อป้ายไวนิลอยู่อะลูกไหนพาไปดูสิพาลูกค้าไปดูสิอยู่ตรงไหน ชี้เรา นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับผม อันนี้คือก่อนนะครับก่อนที่เราจะต่อนะครับ อ่าไปดูกันใกล้ๆเลยครับเราก็จะตัดกรีดแบบ นี่ครับอย่างนี้เลยนะครับ อ่าจะตัดประกบอย่างนี้เลย อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาต่อไวนิลกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตอนงานเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ
เราจะต้องล็อกก่อน โอ๊ะหลบ
น้องดีไซน์ช่วยแม่ต่อแล้วลูก ใช่ลูก
เราก็ต่อไปเรื่อยๆ
ต่อไปเรื่อยๆครับต่อไปเรื่อยๆนะครับดึงเทปกาวออกนะครับดึง แล้วก็เอามือลูบไปเรื่อยๆนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับการวางท่าจะต้องตรงนะครับ การที่เรากรีดนะครับกรีดผ้าออกนะครับเราต้องตรงครับอันดับแรกเลยครับอันนี้สำคัญมากครับ แล้วตอนที่เรานำไวนิลมาทาบนะครับทาบกับอ่าเขาเรียกว่า ต่อกับเทปก็ต่อกับเทปต่อครับควรจะดึงให้ตึงนะครับถ้าไม่ตึงนี่ก็ ค่อนข้างแย่เหมือนกันครับ อ่านี่ครับงานเราก็ต่อมาถึงนี่แล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วครับ
ๆ Tiktok
ป้ายขนาดนี้นะครับคือขนาดสี่เมตรคูณสองเมตรนะครับถ้าเกิดว่าขนาดเกินเมตรเจ็ดสิบหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ cm นะครับทางเราก็จะมีรอยต่อนะครับคลิปนี้ครับก็จะอธิบายให้ลูกค้าดูครับว่าเราจะต้องต่อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวงานเสร็จเราจะมาให้ลูกค้าดูครับแบบระยะใกล้กับระยะไกลนะครับถ้ามองไกลๆนี่แทบจะไม่เห็นเลยครับเพราะว่าเราต่อเนียนมากครับไว้ใจได้เลย
เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่นะครับตอนงานเสร็จนะครับ ถ้ามองไกลๆนะครับเราจะไม่เห็นเลยครับจะไม่เห็นรอยต่อเลยครับอ่านี่ครับดูจากตอนนี้เห็นไหม นี่ครับจะไม่เห็นเลยนะครับ ขนาดสี่เมตรคูณสองเมตรนะครับรอยต่อก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับนี่ครับ โอเคนะครับทางเรานะครับทำป้ายขนาดใหญ่ได้นะครับเดี๋ยวลูกค้าลองทักมาสอบถามได้นะครับถ้ามีใครจะทำป้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายงานบวชหรือว่าป้ายขายร้านค้าทั่วไปนะครับทางเราทำได้หมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาขี้ให้ดูครับด้านบนครับขี้ให้ชมครับ พอในพื้นที่ของเราก็ค่อนข้าง อ่านี่ครับสีแดงสดใสเลยครับงานนี้นะครับอันนี้จะเป็นงานหน้าคู่นะครับ โอเคครับ